ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด ทำไมประเทศญี่ปุ่นจึงตัดสินใจ ปิดประเทศตัวเอง ห้ามคนทั้งโลก ส่งคนเข้ามาในประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นประเทศแรกเลยครับ ที่ประกาศ ไม่ให้ใครไม่ว่าจากที่ไหนก็ตามแต่ เข้าในประเทศญี่ปุ่น ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมากครับ เพราะว่า ไม่เคยมีใคร ถึงจุดนี้ที่จะต้อง ปิดประเทศอย่างนี้ เหตุผลทางการญี่ปุ่นบอกว่าเพราะว่าไม่ต้องการให้ โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ จากประเทศอังกฤษ เข้ามาสู่ญี่ปุ่น เหตุผลอีกประการหนึ่งถึงแม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะไม่ได้ประกาศเช่นนั้นก็ตาม ก็คือการ ที่จำนวนตัวเลขของคนติดเชื้อ ในญี่ปุ่นนั้นพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เกาหลีใต้อินโดนีเซียก็มีตัวเลขที่สูงสูงจนทำลายสถิติประจำวันเหมือนกันครับ แต่ญี่ปุ่นดูเหมือนว่าจะกังวลเรื่องนี้เป็นพิเศษ คำประกาศของรัฐบาลญี่ปุ่นจะมีผลวันจันทร์ครับ คือการห้ามคนทั้งโลกเข้าประเทศญี่ปุ่น แต่ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะห้ามคนญี่ปุ่นออกนอกประเทศหรือไม่อย่างไร คำประกาศนี้บอกว่าจะมีผล จนถึง สิ้นเดือนมกราคมเลยนะครับ ถือว่ายาวนานมาก ถ้าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบแปดธันวา และไปจบเอาวันที่สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย เท่ากับว่าจะยาวนานถึงสามสิบหกวันทีเดียว ประเด็นปัญหาก็คือว่าคนญี่ปุ่นและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ญี่ปุ่นนั้น จะ สามารถกลับมาในประเทศได้หรือไม่ มีคำถามนี้รัฐบาลญี่ปุ่นบอกว่ายังจะเปิดทาง คือต่างชาติเข้ามาไม่ได้แน่ แต่ว่าถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเองไปอยู่ต่างชาติ หรือชาวต่างชาติที่มีวีซ่าอาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ยังสามารถกลับเข้าประเทศได้ในช่วงนี้ครับ แต่ ต้อง กักตัวสิบสี่วันทั้งหมด ความจริงณวันนี้เนี่ย มีรายชื่อประเทศของประชาชนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสองประเทศ ที่ ญี่ปุ่น แบนไม่ให้เข้าประเทศอยู่แล้วครับ แต่ว่าตั้งแต่เดือนตุลา เป็นต้นมา ก็ยอมให้นักเรียนต่างชาติหรือว่านักธุรกิจอาชีพ ที่ต้องการที่จะ อยู่ในญี่ปุ่นระยะยาวเนี่ยเข้ามาได้เป็นกรณีกรณีไป แต่ว่าวีซ่าพิเศษที่ว่านี้ จะหยุดระงับเช่นเดียวกัน และใครที่ได้วีซ่านี้ก่อนนี่นี้แล้ว ก็ยังสามารถจะเข้ามาได้ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน คนจากอังกฤษและ แอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นสองประเทศที่มีจำนวนตัวเลขคนติดเชื้อสูงมาก ก็ถูกญี่ปุ่น แบนไม่ให้เข้าประเทศมาแล้วครับ เหตุผลสำคัญก็คือ ญี่ปุ่นนั้นกลัว เศรษฐกิจของตัวเองจะย่ำแย่ไปกว่านี้ แต่ถามว่าแล้วอย่างนี้ไม่กลัวเศรษฐกิจตัวเองจะยิ่งพังลงไปอีกหรือ ก็มี คำอธิบายครับว่าเพื่อไม่ให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจของญี่ปุ่น กับบางประเทศที่มีความสำคัญต่อญี่ปุ่นนั้น มีอันต้องชะงัก ก็สามารถที่จะ มีข้อตกลงเป็นพิเศษระหว่างประเทศ คือสองต่อสองว่ากันเป็นกรณีกรณีไป ทั้งหมดก็จะมีสิบเอ็ดประเทศครับที่ญี่ปุ่นเห็นว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ทางเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่นจีนและเกาหลีใต้ แต่ว่าก็ต้องควบคุมกันอย่างเคร่งครัดทีเดียวครับ ปัญหาต่อมาก็คือว่า ถ้าจะเปิดทางให้คนจากจีนและเกาหลีใต้เข้าญี่ปุ่นได้เนี่ย แล้วต่างชาติล่ะ ต่างชาติที่เข้าญี่ปุ่นผ่าน ประเทศต่างๆเหล่านี้ที่ญี่ปุ่นบอกว่ายังจะสามารถ มีข้อตกลง สองต่อสองได้เนี่ย จะ หลบซ่อนเข้ามาได้อย่างไร ดังนั้นยังมีช่องโหว่ใน กรณีนี้พอสมควรทีเดียวครับนั่นก็คือว่าจะมีชาวต่างชาติที่เข้าญี่ปุ่นโดยผ่านข้อตกลงระหว่างญี่ปุ่นกับ ประเทศต่างๆอีกสิบเอ็ดประเทศที่ญี่ปุ่นมองว่ามีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของตัวเอง ตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาครับ มี คนจากอังกฤษ ห้าคน ที่เข้าไปในญี่ปุ่น แล้วปรากฏว่าติดเชื้อครับมีเชื้อเข้ามาด้วย พอไปตรวจก็พบว่าเป็น สายพันธุ์ใหม่เลยของอังกฤษเลย ของอังกฤษนี่สายพันธุ์ใหม่หรือว่าสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์เนี่ย ทำให้คนตกใจทั่วโลกเพราะว่ามันแพร่เชื้อได้เร็วกว่าปกติถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเข้ามาญี่ปุ่นญี่ปุ่นรู้เลยครับว่าถ้าหาก ยังปล่อยให้คน เข้ามาโดยไม่มีการสกัดกั้น ก็อาจจะกลายเป็นอีก แหล่งแพร่ที่น่ากลัวพอสมควร คนที่มาจากประเทศที่มีรายงานว่ามีโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่จากอังกฤษเนี่ย จะถูกตรวจครับ แล้วก็จะบอกว่า ต้องมี ใบแพทย์ที่ยืนยันว่าไม่ติดเชื้อ และใบแพทย์นี้ ต้องรับรอง โดยหมอภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนออกเดินทาง และพอไปถึงที่ญี่ปุ่นจะต้องมีการตรวจ พี ซี อาร์ คือการสวอปด้วยครับ มีคำถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ปีหน้าจะจัดโอลิมปิกโตเกียวเนี่ยทำยังไง รัฐบาลบอกว่าก็ด้วยเหตุผลนี่แหละ ที่จะต้อง สามารถยังสามารถจัดโตเกียวโอลิมปิกในปีหน้าได้เนี่ย จึง ต้องมีความเคร่งครัดตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อ จะได้ ไม่ทำให้ญี่ปุ่น ต้อง หมดสภาพไปเพราะการแพร่เชื้อตั้งแต่ต้นปี เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลญี่ปุ่นคนหนึ่งบอกกับนักข่าวครับว่าณจุดนี้ เรายังไม่รู้หรอกว่า โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่มาจากอังกฤษหรือว่ามีจุดเริ่มต้นจากอังกฤษเนี่ย ร้ายแรงขนาดไหน แต่ เราจำเป็นจะต้องมีมาตรการเคร่งครัดนี้เพื่อป้องกัน เผื่อว่าถ้ามันร้ายแรงจริงเราจะได้เอาให้อยู่ตั้งแต่ต้นณเดือนตุลาคม มีชาวต่างชาติ เข้าไปในญี่ปุ่นใหม่ สามหมื่นห้าพัน คน พอมาถึงเดือนพฤศจิกายนเดือนที่แล้วเนี่ย จำนวนคนต่างชาติเข้าญี่ปุ่นเพิ่มเป็น หกหมื่นหกพัน คน นอกจากอังกฤษแล้วเนี่ย โคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ก็ยังพบหลายประเทศนะครับที่อิตาลีก็เจอ เนเธอร์แลนด์ก็เจอเดนมาร์กก็เจอออสเตรเลียและเยอรมนีก็เจอครับ จึงทำให้ญี่ปุ่น ตกตื่นพอสมควร เพราะ มันสามารถจะแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดิมถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่า แพทย์จะบอกว่า ความรุนแรงของ สายพันธุ์ใหม่ต่อสุขภาพหมายความว่าจะทำให้ป่วยไข้หนักกว่าปกติหรือตายง่ายขึ้นไหมเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยัน ความจริงก่อนหน้าคำประกาศเรื่องห้ามคนเข้าประเทศญี่ปุ่นนั้น นายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะ ซูกะ ก็ได้มีการประชุม หลายรอบครับ โดยเฉพาะกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เพื่อจะประเมินถึงความร้ายแรงของโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่นี้ เมื่อวันศุกร์นายกรัฐมนตรีซูกะ ก็ลงนามในคำสั่งใหม่นี้เลย ถือว่าสร้างความตกใจพอสมควร ถึงแม้ว่าเมื่อเร็วๆนี้จะมีข่าวว่าญี่ปุ่นเตรียมที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้แล้วก็ตาม นี่คือสถานการณ์จากญี่ปุ่นที่คนไทยควรจะรับทราบนะครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าใครที่คิดจะไปญี่ปุ่น ซึ่งก็ไปง่ายอยู่แล้วแหละครับ ที่ผ่านมาเลิกคิดได้เลยครับ และที่เราคิดว่าการท่องเที่ยวระหว่างไทยกับบางประเทศที่อาจจะริเริ่มขึ้นมาได้ โดยเฉพาะประเทศที่มีนักท่องเที่ยวจากจุดนั้นมีสูง หรือว่าไทยเราจะไปท่องเที่ยวต่างชาติ ญี่ปุ่นก็ปิดไปได้เลยครับสำหรับอย่างน้อยที่สุด สามเดือน หกเดือนข้างหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.